ว้าว วันนี้นะครับมีร้านเครื่องสำอางนะครับ มาบุกที่บ้านพักศิลปินภูไทครับสวัสดีครับ แม่แม่กับพ่อมาจากไหนกันครับเนี่ย
มาจากสามหมอ
วังสามหมอใช่ไหมครับ
จากใกล้ๆ
โอ้ วันนี้ก็มาขายเครื่องสำอางเคลื่อนที่ใช่ไหมครับ
อันนี้
โอ้
ไปกับเด็กน้อยนี่เลย
ขายกับน้องๆใช่ไหมครับ วันนี้ขายดีไหมครับ
วันนี้ก็พอได้ก็ยัง
พอได้อยู่ใช่ไหมครับ
ดีกว่าตลาดนะ
ดีกว่าตลาดนัดใช่ไหมครับ <chuckles>
ไม่อยากพูดเรื่องตลาดนัดเลย
อ๋อ เปิดวงมาใหม่ใช่ไหมครับ โอ้ นี่นะครับกำลังเก็บร้านกันแล้ว น้องๆเพิ่งเลือกซื้อกันไป
น้องๆเขาซื้อกันเรียบร้อยแล้ว
ซื้อกันเรียบร้อย อะไรขายดีครับแม่ ถ้าอิน
ขายดีก็จะเป็นอะไรนะ
อืม
เป็นรองพื้นเป็นขนตาส่วนใหญ่
ขนตาใช่ไหมครับ อ อันนี้มี
สำคัญ
อ๋อ เริ่ม เริ่มต้นราคาเท่าไหร่ครับแม่ขนตา
ตัวนี้ก็สามห้า
กล่องละสามห้า อ๋อ
สามชิ้นร้อย
โอ้ก็ราคาจับต้องได้ไม่แพงมาก อ๋อ
สติกอะไรประมาณ
อ๋อครับลิปสติก
แต่เด็กน้อย เน้น
เน้นตัวไหนครับ
จริงน้องเขาทักมาหา contour นั่นแหละก็เลยมา
อ๋อ ทักมาบอกว่าให้มาหาหน่อย จะมาซื้อใช่ไหมครับ โอ้ ขออนุญาตนี้นะครับ
ก็เลยกำลังทยอยเก็บใช่
ถ้าสมมุติอ๋อทยอยมา แล้ว แล้วเสร็จนี่แม่ไปไหนต่อนะครับ
อ๋อพรุ่งนี้มีนัดระเบียบ
อ๋อ ไประเบียบต่อ โอ้ นี่นะครับ ร้านเครื่องสำอางเคลื่อนที่ แต่ถ้าสนใจอยากซื้อนี่มีช่องทางออนไลน์หรือมีอะไรไหมครับ
ใช่
หรือว่ามีแต่เคลื่อนที่ไปขายตามแบบไหนบ้างครับ
ก็มีอยู่จ้ะแต่ว่าส่วนมากน้องๆเขาก็จะ
อ๋อ เคลื่อนที่มาหาแบบนี้ใช่ไหมครับ อืม
บอกทักบอก
ทักบอก แต่ถ้าปกตินี่จะอยู่ตามงานตลาดหรือว่างานแบบไหนครับ
ปกติก็ไปกับหมอลำนี่แหละแต่ว่า
ปกติก็ไปกับหมอลำใช่ไหมครับ
แต่ว่ามามาช่วงนี้คือเขาปิดใช่ไหมล่ะเขา
ครับผม
หยุดช่วงสองเดือนสามเดือน
ใช่ใช่ครับ ช่วงปิดวงเนาะ
ใช่ช่วงปิดวงแม่จะ
อืม
ไปตลาดทา
ไปตลาดทาใช่ไหมครับ <chuckles> นี่นะครับ
ไปตลาดรอ
โอ้ สินค้ามีหลากหลายมาก นี่นะครับผม
น้องๆเขาเนี่ย
น้องๆ
วนไปเรื่อยๆ
วนไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ราคาไม่แพงจับต้องได้เริ่มต้นสิบบาทก็มี
สิบบาทก็มีสิบบาทยี่สิบบาทมันมีงานเซลล์ปนมาด้วย
สิบบาทยี่สิบบาทโอ้มี มีงานเซลล์ นี่นะครับ อืม นี่นะครับ มีสินค้าหลายตัวเลย
น้องๆเขาซื้อเสร็จแล้วเขาก็ไม่ซื้อแล้ว
อืม น้องซื้อเสร็จแล้วไม่ซื้ออีกแล้ว จะปิดแล้ว นี่นะครับ เป็น
รอบหน้าเขาจะมา
รอบหน้ามาใหม่ครับ นี่นะครับ เป็นรถเครื่องสำอางเคลื่อนที่ บุกบ้านพักศิลปิน ตอนนี้พี่ๆของเราก็กำลังตีบอลเล่กันอยู่นะครับ เป็นช่วงเวลาพัก นี่นะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศรถเคลื่อนที่ มา วังสาม วังสามหมออยู่จังหวัดอะไรนะครับ อ๋อ อุดรใช่ไหมครับ อุดรธานีนะครับผม ไม่ ไม่
ยี่สิบกว่าสามสิบโลนี่แหละ
อ๋อ กี่ กี่นาทีครับพ่อ
ประมาณ ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงถึงใช่ไหมครับ อืม ช่วงใกล้ๆเปิดวงจะมาใหม่ใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้ นี่นะครับ วันนี้ เปิดวงมาใหม่ช่วงนี้ น้องช็อตอยู่ <laughs> นี่นะครับ สปอนเข้าได้นะครับ สามารถซื้อ
ครับ
มาแจกน้องๆได้นะครับ น้องๆต้องการอย่างมากเป็นสิ่งที่ขาดแคลน
พอพอแม่แม่ซีสั่งแจกน้องๆได้
อย่าลืมนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สนับสนุนสั่งให้น้องๆได้นะครับ เครื่องสำอาง เพราะว่าตอนเปิดวงเนี่ยก็จะได้ใช้แทบทุกวันเลยตอนที่ออกงาน เพราะว่าต้องแต่งหน้าทำผมขึ้นเวที ถ้าเครื่องสำอางดี ผลงานก็จะออกมาปังนะครับ ก็จะมั่นใจขึ้นแต่งหน้าสวยขึ้นอะไรแบบนี้ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศช่วงค่ำบ้านพักศิลปินภูไท นะครับผม อันนี้พี่ๆก็ กำลังตีวอลเลย์กัน ฝั่งนู้นก็มีการเตรียมงานนะครับ เตรียมสถานที่เตรียมอะไร โอ้ เดี๋ยวมาดูพี่ๆตีวอลเลย์ ไปอีกแล้ว โอ้ นี่นะครับ พี่ๆของเรา <laughs> กำลังตีวอลเลย์กันแบบสนุกสนานจอยมาก เชียร์ใครกันครับผม เชียร์ทุกคนเลย นี่นะครับ พี่ๆของเรา ตอนนี้แสงก็เริ่มจะมืด ค่ำมืดแล้ว มาแล้วครับตัวแม่ ไปเลย โอ้ยหวาดเสียว <laughs> ขออนุญาตหลบก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวโดนลูกหลง <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ขอให้ขายเฮงๆนะครับ พรุ่งนี้เฮงๆครับ อืม เดี๋ยวผมต้องซื้อไปให้น้องๆแล้วครับนี่ต้อง ช่วงเปิดวงเนาะขาดแคลนต้องมาอุดหนุนแม่ๆแล้ว
เดี๋ยวจะได้เจอกันบ่อยอยู่หรอก
เจอกันบ่อยอยู่ใช่ไหมครับ อืม ต้องมาบ่อยๆนะครับ น้องๆต้องการ เพราะว่าอยู่นี่ไกลครับ <laughs> จะไปเซเว่นอะไรก็ไกล <laughs> ไปเซเว่นนะครับ ก็ลำบากนิดนึง เพราะว่ารถไม่เพียงพอนะครับ น้องๆ บางคนก็ต้องสั่งเอาอะไรแบบนี้นะครับผม นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศบ้านพักศิลปินภูไทช่วงเย็นนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะเปิดวงกันแล้ว นี่นะครับ จะเป็นตัวนี้ สวัสดีครับ พี่หนึ่งเชียร์ทีมไหนครับ
เชียร์ทีม น่าจะเชียร์ทีมชนะดีกว่านะ
ทีมชนะ เอ้ย แต่ไม่รู้ทีมไหนจะชนะ เชียร์ทั้งสองทีมเลย
นั่นแหละ ใช่ ๆ
นี่นะครับ พี่ๆของเรา โอ้ ลูกตกอีกแล้ว เดี๋ยวเรา เราไปเดินสำรวจบ้านพักกันนะครับ ว่าพี่ๆกำลังทำอะไรกัน ฝั่งนี้นะครับ พี่ๆก็กำลังเตรียมสถานที่ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ พี่ๆของเราก็กำลังทำรถสำหรับใส่ลังชุดของแดนเซอร์นะครับ ก็กำลังนี่นะครับกำลังขึ้นโครงเหล็กต่างๆ นานา แล้วก็จะมีเป็นไม้อัดนะครับ นี่นะครับ พี่ๆของเราก็ลุยงานกันเต็มที่ครับ ค่ำมืดก็เปิดไฟ อันนี้พี่กำลังทำอะไรอยู่นะครับ อ๋อ
ทำรถ แก ชุด
แกะชุดใส่ลังแดนเซอร์ใช่ไหมครับอ๋อ
แกร่างชุด
ก็คือแต่ละปีเราต้องทำใหม่เหรอครับพี่
ครับ
โอ้ ต้องทำใหม่ อันนี้ทำยากไหมครับ
โอ้ไม่ยากครับ
โอ้ ใช้เวลานานไหมครับ ไม่นาน
ไม่สองวันเสร็จ
สองสามวันเสร็จ โอ้ หนึ่งคันนี่บรรจุได้กี่ลังครับ
ประมาณเจ็ดสิบครับ
แล้วเราต้องใช้กี่คันครับพี่
อันนี้ใช้คันเดียวครับ
ใช้คันเดียวก็คือเก็บของทุกคนอยู่ในรถคันนี้ อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับผม ครับ
นี่ครับ พี่ๆของเราก็กำลังลุยงาน วันนี้น่าจะดึก <laughs> ดึกอยู่ใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวครับวันนี้
ดึกวันนี้ นี่นะครับ ต้องมีไฟแล้วมีอะไรแล้วนะครับผม ก็จะเป็นโครงเหล็กแล้วก็อันนี้เรียกว่าไม้อัดใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ครับ ใช้โครงเหล็กกับไม้อัดแล้วก็เชื่อม เชื่อมโครงเหล็กไม้อัดแล้วก็ทำให้แข็งแรงนะครับ เพราะว่าลังของเราก็คือมีเยอะมากนะครับ พี่ๆฝั่งพี่ๆช่างเวทีพนักงานฝั่งนี้ก็ลุยเต็มที่ครับ นี่นะครับ บรรยากาศบ้านพักศิลปินภูไท เดี๋ยวเราจะไปสำรวจฝั่งแม่ๆหมอลำกันว่าทำอะไรกันอยู่ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งแม่ๆหมอลำนะครับ ตอนนี้